ยังไงมันยังไงครับทุกวันนี้
แต่ว่าถ้าใครชอบหวานๆต้องแนะนำตัวนี้เป็นสีทองนะคะ
สบายดี
สบายดี
น้องเป็นอะไรกับแม่ช่างพงคะใช่
ที่สิ่งที่เท่น
คิดถึงใครนะคิดถึงพี่แพม
ญาติไหมอ๋อ
อัน
แม่ต๋อมเป็น
พี่เบียร์เราเมื่อบ้านหลายมื้อเลยเนาะ
เป็น
พี่เบียร์
เพื่อนของคุณแม่ของแพมเองนะคะแพมก็นับถือแม่
เหงาเลยวันนี้มันมีพี่เบียร์แล้ว
ที่อย่างเลย
ต๋อมเป็นแม่แล้วก็นับถือแม่พอลลี่ก็เป็นแม่เช่นกันนะคะ
ถ้าไม่ได้ไปหาพี่นัท
แพมขออนุญาตปักหมุดให้ FC สอบถามเข้ามานะคะสำหรับ
พี่ ออดกำลังปอกมะพร้าว
ท่านใดที่
นั่นคือส้มดาบนั่น
สนใจมะขามเนาะ
ครับ
รถผู้ใด
โมโห มาจากไสไส้บึงกาฬ
ครับ
มาจาก
ติดตามครับอ่านครับกันครับ
ผมว่าผมจะหาพี่นกอยู่ ว่าจะให้พี่นกจัดการอยู่จะ
อียศ
เมื่อยปวดเมื่อยว่าจะให้ว่าจะจ้างนวดนะ ว่า พี่นกนวดเก่งเขาว่าพี่นกจับเส้นเนี่ยสุดยอดเลย
ไผบอก
เอาหมอหนุ่มเป็นคนแนะนำมา เอา
ลูกศิษย์หมอหนุ่มบ่
แม่นแล้วพี่นกเนี่ยจับเส้นเก่งมากนะแบบ เนี่ยตุ้มตามไปหาพี่นกว่ะ
เข้ามากดให้กำลังใจค่ะตุมตามขอบคุณค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ
ก็นี่
เดี๋ยวแพมก็จะคุยไปด้วยแล้วแพมก็จะขายของไปด้วยนะคะสำหรับ
อัน
FC ท่านใดสนใจ
ไอ้เฮ้
ถาม
ห้าขาว
อุดหนุนมะขามหวานนะคะหรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์หมัก
ห้าขาวนั่นนี่แน่
พี่นก ขอถามจริงๆ
ข้าวเลย
เออ
นี่นะคะ
คุณเมื่อยังรับจ้างนวดอยู่ปะ
อันนี้เป็น
ยังรับจ้างนวดมาเนี่ย
ไอ้
ขนมจีนนะคะขนมจีนอบ
ได้ปะ
เออ
แห้งน้องไทเกอร์จะมีรูปน้องไทเกอร์อยู่ตรงนี้นะคะ
ไปจ้างเจ้าสมบ่
ขนมจีนอบแห้งน้องไทเกอร์ราคาห่อละ25
หาหม่องนวดก่อน
บาทนะคะมีบริการส่งทั่วประเทศนะ
จ้างบ่คอยสิจ้าง
เอาเอา
มีหลายสีนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะ
จ้างเรานวด
เออเมื่อยได้จ้างเลยเฮ้ย
อันนี้เป็นสีส้มนะคะ
เออ
อุดหนุนได้เลยนะคะสั่งกี่ห่อก็
นี่
นวดอีกชั่วโมงนึง
ส่งนะคะอันนี้เป็นสีฟ้า
แล้วค่อยหาหม่องก่อนไหม นวดใส่ดีเนาะวันนี้
อันนี้ เป็นสีม่วง
หม่องนี้เลยเนาะพี่นก
แล้วก็
ว่า
ตอนนี้อ้ออยู่
นี่
เป็นสีเหลืองด้วย
ที่อีกตันเข้าคนครับ
แฮมมานั่งไลฟ์เครื่องนี้ได้อยู่ปะ
ไม่ได้หนูจะทำงาน
เอาบ่มีหม่องนวดนะครับ
แล้วก็รู้สึกจะมีอันนี้คือสีอะไรวะ
ไปสร้างคอนเทนต์ให้กับเจ้า
อันนี้คือส
ไปนวดอียู่ใส่ดีเนาะ
น้ำตาลข้าวกล้องนะคะนี่
ปลายางค่ะ
มีหลายสีมากนะคะสีแต่ว่าส่วนใหญ่สีจะเน้นเป็นสีธรรมชาตินะคะ
<laughs> นวดอยู่ปลายอย่าง อันพี่นกไปเฮียนนวดมาจากไส
เนี่ย
ไปเฮียนมาเนี่ย หรือนวดเอง
อยู่
เยอะมากนะนี่เป็น
ครูสอนอยู่วัด
ผู้สอน
ขนมจีนอบแห้งน้องไทเกอร์ห่อละ 25 บาท
จักปีจัง
งานเรียนหนึ่ง
นะคะท่านใดสนใจก็สามารถ add ไลน์มาได้ตรงปักหมุดเลยนะคะยังไงก็ฝากสนับสนุนิ่สินค้าของทางร้านเราด้วยนะคะ
เดือนหนึ่ง เวลาเขาเร มจากอย่างก่อนเริ่มนวดเนี่ย จากเท้าก่อนขึ้นมาหาหัวบ่
สำหรับ ผลิตภัณฑ์กล่องที่ผ่านมาเนาะ
ที่คู่ขาทิพย์ก่อนที่คู่หัดเพื่อ
ที่มีออเดอร์เข้ามาแพมก็ จัดส่งให้เรียบร้อยแล้
ข้อยอยากนวดเป็นได้ อยากไปเฮียนคือกัน เฮียนนวดน่ะ
สามารถ
เรียนให้มัน
ส่งมาให้ดูได้นะคะ
เป็น
ถ้า
ได้ใบประกอบการเลย
เนาะ มะขามของแพมนะคะ
เวลารับจ้างนวดจะได้แบบสบาย
มีการขึ้นราเกิน 50%
เพราะว่า
ต่อกิโล หรือว่า
ข้อยไปทางใดนี่
ไปต่อกิโลนึงคือทาน
หาหมอนวด มีแต่หมอนวดแม่ญิง
ก็สามารถ
บ่อยากได้ อยากได้หมอนวดผู้ชาย
ขาย
นวด นวด
ขาย แต่ว่าช่วงนี้ก็คืออยากช่วย
หมอนวดผู้ชายแรงดีได้ เขาบีบ เขากด เขากดแฮงได้
มีมะขามเปียกนะคะ มะขามเปียกถุงละ 50 บาท
ปั๊บ เขาบีบสุดยอดเลย
มะขามหวานก็
เขาบีบ
กิโลละ
หมอนวดผู้ชายนะ
150 บาท
แฮงหลาย
ส่งนะคะ
จับข่อยนะหักหลังดังกลักเลย
ขนมจีนอบแห้ง
สบายเลย
ห่อละ 25
ที่นี่ที่นวดคือไอ้
เจ้าสิยกข่อย ข่อยอ้วนเท่าไหร่
แพมด้วยนะคะเนาะ ไม่ว่าจะอุดหนุนน้อยอุดหนุนมาก แพมก็ส่งนะคะ
เสียงซ้อนเสียงสะท้อน
นะครับ
เสียงมันสะท้อน
น้องแพมครับ
เอาไป เอาไป
ร่างกายก่อนครับคนครับ ไอ้คนครับคนครับ
หันหน้าไปทางรถ เราตีจ้าง
ไปนวดที่อื่นไม่ได้เหรอ
เออ ไอ้ห้องหน้านะ ตาหน้านะ หน้า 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 ห้อง เออ
แม่น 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 ไป ไป สั่น
ขายค่ะ แพมขายทุกอย่างนะคะ
เฮ็ดคอนเทนต์มาหน้าเลย
ขายสวน ขายสแนลพี่น้องนะคะ
ไปก็มีขาตั้งกล้องนะ
อันนี้ก็ขาย อันนั้นก็ขาย
เออ
อันนี้เป็นมะขามพันธุ์สีชมพู
เข้าไป
นะคะ อันนี้
บ้านลุงมานาก็ได้
เออ อยากทำงานแล้วครับ พาเพื่อนบ้านไปนวดครับ
ลุงมานาอยู่ไสนะ ลุงมานา เห็นลุงมานาไหม ลุงมานา
ที่นวดที่ นะครับทุกคนครับ
ลุงมานา เป็นอะไร ทำไมดูร่อแร่จัง
เออ ร่อแร่ครับ ต้องใช้เอาโควิดอีกแล้ว
หมอนกมาเหรอ
ใช่
หมอนกเป็นไง
เอาคอนเทนต์มาให้เนี่ย เอาไหมคอนเทนต์น่ะ
เอาทำอะไร
คอนเทนต์นวด
เอามานวด นวดให้พี่เหรอ
ไม่ ผม
จะนวดเหรอ
จะเอาผมมาเชือด
ไม่ใช่ครับ คนครับ ไม่ใช่ครับ
นี่ผมจะเล่นมุกนวดนะ เล่นมุก เล่นมุก ใส่มุก
อะไร เจาะใจ เจาะใจมานาเหรอ
ใช่
หมอผมจะเล่นมุก เล่นมุก เนี่ย สร้างคอนเทนต์ สร้างคอนเทนต์
นกจอกจอก นกจอกจอก เลี้ยงกาแฟหน่อย นกจอกจอก นกจอกจอก
อีนี่บ่
อีนี่บ่
นะครับ
นกเป็นไงอะ สบายดีนะ
นกสบายดี
สบายดี
สบายดี
ได้ยินข่าวว่ามีเมียที่กกตูมจริงหรือเปล่า
อ้าวเฮ้ย
ใช่
ไม่เจอกันนานถามดู
จริงเหรอ
ใช่ไหม
ได้เมียจริงอ่ะ
ไม่จริง
ได้เมียกกตูม
ไม่จริง
ฮะ
ไม่จริง
โดนมานาอำแล้ว
ไม่จริงเหรอ
ใช่
เอ้า เมื่อวานก่อนผมเจอบ่าวดำมาหาผมหรือผมถามข่าวคุณเขาบอกว่า คุณได้สาวที่กกตูม ย้ายมาอยู่กกตูมแล้ว ออกมอเตอร์ไซค์คันใหม่ด้วย เนี่ย คันนี้ด้วยใช่ไหมมอเตอร์ไซค์คันใหม่คุณ
ครับ
จะถ่ายผมจะสัมภาษณ์พี่นกไงทำคลิป คือให้แกนวดผมใช่ไหมแล้วจากนั้นมาก็สัมภาษณ์แกแล้วก็ตัดฉากว่า แก เรียนมาจากไหนทำอะไรยังไงยังไงนะ ทีนี้เราก็ได้คอนเทนต์แล้วแล้วคอนเทนต์เนี่ยคอนเทนต์แบบเนี้ยจะมีคนดูเยอะ
อ๋อ
ถ้าเราถ่ายแบบซอมบี้มันไม่ได้ เหมือนแต่ก่อนนะมันไม่ได้ซอมบี้
โอ้
เขาที่เขาถ่ายเนี่ยเขาเรียกซอมบี้ไหนที่เขา
เฮ้ยเทียบเป็นซอมบี้เหรอ
เอาจริง ๆ แบบ
เฮ้ย ไม่พูดอย่างนั้น
พี่ชิดพาพูด
โอ้โห
ไอ้
คนเขาได้ยินมาทำไง
เออคำนี้ใช้คำนี้
ไม่ก็คือ ผมก็จำมาจากอาจารย์มาอาจารย์สอนยังไงอาจารย์ก็บอกสอนอย่างนั้น ก็ผมก็สอนลุงมานาต่อไง ด้วยความปรารถนาดี ก็อยากให้ ลุงมานานี่มียอดวิวเยอะๆอยากให้มีคนดูเยอะๆก็เลยอยากช่วย
ตูมตามกำลังร้องไห้อ่ะโอเคหัวข้อ
เอาให้มัน
นะนกจะนวด ให้ ไอ้
เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่นกก่อน
ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่นกมานั่งตรงนี้ข้างๆผม
ทุกคนครับเป็นตามครับกำลังเครียดครับทุกคนครับ
เอามา
เดี๋ยวให้พี่ต่อฝากดูว่ามันเห็นผมไหมกับพี่นกไหม
นะนกเอามาตั้งด้วยกันนี่ก็ได้
เออพี่นกเอามานี่มานี่นี่ก็ได้
ไม่ต้องถือ
ฝากพี่ต่อไว้ก็ได้
อันนี้มา ตั้งให้ตั้งให้
ขอจบคลิปแค่นี้ครับ
อ่ะที่จบคลิป
ซีบ่าวนกเยอะแต่ได้
นี่ครับทุกคน